เป็นนางเอกซุปตาร์ขวัญใจของใครหลายๆคนเลยก็ว่าได้ค่ะสำหรับญาญ่า อุรัสยา สเปอร์บันด์นักแสดงและนางแบบชาวไทย เธอเริ่มต้นอาชีพด้วยการเป็นนางแบบตั้งแต่ปี 2551 หลังจากเซ็นสัญญาเป็นนักแสดงกับสถานีวิทยุโทรทัศน์ไทยทีวีสีช่อง 3 หากใครที่ได้ติดตามอินสตาแกรมของสาวญาญ่าอยู่นั้นจะเห็นว่าเธอมักจะโพสต์ภาพอัปเดตเรื่องราวในชีวิตให้แฟนคลับได้เห็นอยู่เรื่อยๆ ล่าสุดในอินสตาแกรมของญาญ่า เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์ภาพของตัวเองรวมภาพโมเมนต์ต่างๆ และภาพเด็ดสลัดลุคซุปตาร์ด้วยการให้ทีมงานยืนเช็ดจักแร้บอกเลยว่าน่ารักน่าเอ็นดูสุดๆค่ะ